คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ๊สวย Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในหน้าของ BK8 กันนะคะ มากับเกม The Queen Banquet ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ก็ขอแนะกันไว้นิดนึงว่าคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะจ๊ะ
Okay.
มาค่ะทุกคนก่อนอื่นเราก็มาเลือก bet กันก่อนเลยเนาะทุกคน เออเกมนี้มันก็มีให้ซื้อ feature ด้วยเนาะ เดี๋ยวสัญลักษณ์ไอ feature อยู่ข้างบนอ่ะทุกคน เออเดี๋ยวเราก็ไม่พลาดที่จะซื้อนะคะ เออยังไงก็ต้องซื้ออยู่แล้วเนาะ แต่เดี๋ยวขอหมุนดูก่อนเนาะว่ามันเป็นยังไง เกมนี้มันก็จะสไตล์คล้ายๆแม่น้ำไทยป่ะทุกคน เออน่าจะคล้ายๆกันเนาะ เดี๋ยวเราจะทำการซื้อเลยดีกว่านะคะทุกคน เออ ไป จัดไปเลยดีกว่า เริ่มกันไปเลยจ้า ก็มาดูกันนะคะว่าซื้อไปเท่านี้เราจะได้กลับคืนมาเท่าไหร่จะได้ทุนคืนหรือเปล่า ไปเริ่มกันไปที่สิบหมุนไปเลยจ้า หมุนแรกยังไงเอ่ย โอ้โห หมุนแรกก็เฮงซะแหละ หมุนสองก็เฮงซะแหละ โอ้โห ไหลให้หน่อยจ้า ไหลให้หน่อยจ้า เออ มาหน่อย เออ ไปดี คูณสองไปแล้ว คูณสองไปแล้ว เออ คูณสามมา ขอไหลรัวๆ ขอไหลรัวๆ อุ้ยเจดอกนี้ต้องโดนสิครับ วายมาสองตัวว่ะ เออ คูณห้าไป โอ้โห สวยเลย สวยเลย ไหลรัวขนาดนี้สวยเลย เออ ไป รางวัลก้อนโต เท่าไหร่ โอ้โห ได้อยู่ ได้อยู่ ไป ขอแค่ได้ทุนคืน ได้กำไรมา นิดๆหน่อยๆก็พอแล้วเนาะทุกคน พอหอมปากหอมคอเนาะ เออ ไป ไปต่อ คูณแปดไปแล้ว โอ้โห ก็ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้เนาะ ไปต่อจ้ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน คิดถึงแอดบ้างไหมเอ่ย ใครที่อยากให้เล่นเกมไหนก็ทิ้งมาไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะคะทุกคน ถ้าไหวก็จะเล่นให้ดูนะจ๊ะ เออ ไป วายมาดี วายมาดี คูณสิบสองไปแล้ว เออ คูณสิบสามไป โอ้โห คูณก็เรื่อยๆนะ คูณก็เพิ่มเรื่อยๆนะ มา พอได้อยู่นะทุกคน เกมนี้พอได้อยู่นะ ไปตอนเนี้ย ได้ทุนคืนยังวะ ลืมว่ะ ลืมว่าซื้อไปเท่าไหร่ เออ <laughs> ไปจะหมุนสุดท้ายแล้ว โอ้โห ตายหาแล้วลืมว่าตัวเองซื้อเท่าไหร่ ขอให้ไหลรัว ขอให้ได้ทุนคืนก็พอแล้วเนาะ ไปต่อ หมุนสุดท้าย หมุนสุดท้ายมาดิ สวยๆ คูณสิบหกมาดิ โอ้โห คูณสิบเจ็ดมาดิ โอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่อง ว่ะ โอ้โห มันมาได้หมุนสุดท้ายอะทุกคน เออ ก้อนโตมาดิ โอ้โห ไหลรัวจัด ไหลรัวจัด เออ super mega ดอกนี้รู้เรื่องโห ดอกเดียวเอาอยู่อะทุกคน เออ ปังไม่ไหวแล้วอะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเกมงานเลี้ยงราชินีของเราเนาะทุกคนก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็พอกันไว้แค่นี้เนาะทุกคน วันหน้าก็มาดูกันต่อเนาะติดตามชมกันต่อว่าเจ๊จะมาลงเกมอะไรให้ดูอีกเนาะถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ให้เจ๊ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย